แต่ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือ แจกเงินหมื่นไม่ใช่ยาวิเศษหรือแก้วสารพัดนึกฮะ อย่างแรกเลย โครงการเติมเงินหมื่นเนี่ยเอาเงินมาจากไหน นะ ตามโครงการเดิม 4.5 แสนล้าน 45 ล้านคน
ค่ะ
นะแหล่งที่มาของเงินก็คืองบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี 67 120,000 ล้านที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่
อืม ค่ะ
แล้วก็งบกลางปี 67 แล้วงบปี 68 ที่กำลังจะใช้ตุลาเนี้ย
ค่ะ
ได้มาไว้แล้วอีก 180,000 ล้าน
อืม
นะ ซึ่งจริงๆมันยังขาดอีกประมาณแสนล้านนะมันจะครบ450,000 ล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูจากสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเดินหน้าต่อยังต้องหาอีก100,000 ล้านเนี่ย
อืม
มันจำกัดขนาดไหนเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
เนี่ยมันจำกัดขนาดไหน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดว่าไอ้การแจกเงินหมื่นเนี่ยเป็นยาวิเศษ แล้วแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้หมด
ค่ะ
ไม่ใช่นะครับ คือเมื่อวานนี้เราเห็นภาพบรรยากาศรัฐบาล นายกรัฐมนตรีแพทองธารโอนเงินหมื่นนะแล้วเมื่อวานนี้สำเร็จเสร็จไป 3,160,000 กว่าราย ท่านนายกบอกว่าเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้มีเงินเข้าไปหมุนเวียน 140,000 กว่าล้าน นะ ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์นะประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่า คนที่ลงทะเบียนไว้ดิจิทัลวอลเล็ตก็ยังเดินหน้าต่อ
อืม
นะอันนี้คือถ้อยแถลงบางส่วนเมื่อวาน
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือ เงินหมื่นที่โอนไป นะรวมทั้งสิ้น 140,000 ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ทำให้เศรษฐกิจทั้งหมด ถูกแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราเจอไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนลองคิดง่ายๆถ้าหากว่าการแจกเงินแล้วมันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้หมดจดจริง
อืม
ทำให้เราทุกคนรวยขึ้นได้จริงๆป่านนี้ทุกประเทศในโลกไม่มีประเทศไหนจน
ก็จะแจกอย่างเดียว
เขาก็กู้มาแจก
เออ
หมดแล้วป่านนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะประเทศที่รวยกว่าเราป่านนี้เขาก็แจกคนละล้านคนละล้านกันไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ในโลกความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อวานนี้พี่น้องประชาชนบางส่วนบอกอยากให้เป็นนายกตลอดไป เป็นตลอดไปได้ถ้าเกิดว่าทำความดีแล้วชนะเลือกตั้ง แต่ถ้าเป็นต่อไปก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแจกอย่างนี้ได้ทุกปีทุกปีทุกปี ไม่ใช่นะครับ นี่คือนโยบายที่ขับเคลื่อนโดยรัฐบาล แล้วได้มากว่าจะได้เงินมา
อืม
เปลี่ยนแผนไม่รู้กี่รอบ แล้วสุดท้ายก็ต้องขาดดุลเพิ่มใช้งบเพิ่ม จนในที่สุดก็ได้เงินมาแจกเลือดตาแทบกระเด็นเอางี้ดีกว่า คำว่าเลือดตาแทบกระเด็นเนี่ย ไม่ใช่ตัวนักการเมืองหรือตัวนายกนะ หมายถึงประเทศไทยอ่ะเพราะเงินนี้คือเงินประเทศไทย
ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมว่าไอ้การแจกเงินไม่ใช่ยาวิเศษหรือแก้วสารพัดนึกต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจต่อไปด้วยทีนี้ อย่างการแจกเงินเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ ภาระหนี้
หนี้สิน
รวมดอกเบี้ยด้วย นะเพราะการขาดดุลคือการไปกู้มาออกพันธบัตรไปกู้มาแล้วสุดท้ายก็ต้องใช้คืน
อืม ค่ะ
และยังมีค่าเสียโอกาสด้วย อย่างถ้าเกิดจะเดินหน้าต่อนะเงินอีกประมาณ 300,000 ล้าน
ค่ะ
จะต้องถูกเอามาแจกโปรยหวานอย่างนี้อีกเหรอ
อืม
แทนที่เงินประมาณ300,000 ล้านเอาไปทำอย่างอื่นได้เพียบเลย ก็คือช่วยประชาชนเหมือนกันนั่นแหละไปพัฒนาประเทศเพื่อให้มีรายได้กลับมาในอนาคต เสียโอกาสหมดเลยนะ มีต้นทุนค่าเสียโอกาสเหล่านั้น เรายังจะเอาอยู่ไหมแจกต่อไปเรื่อยๆ
อืมเฟสต่อไปนะค่ะ
อีกรอบนึงนะ เศรษฐกิจของประเทศตอนนี้ไม่ได้วิกฤตทุกภาคส่วน บางส่วนอ่อนแอจริงฮะจำเป็นต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างพี่น้องกลุ่มเปราะบางเนี่ย
ค่ะ
ไหนจะมาเจอกับน้ำท่วมล่าสุดอีก
เออ
พี่น้องที่น้ำท่วมผู้ประกอบการแทบจะล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัวต้องใช้เงินอีกจำนวนมากในการฟื้นฟู แล้วยังไม่นับการเดินหน้าเศรษฐกิจมันต้องปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจไปสู่ภาคอุตสาหกรรมที่เราเติบโต
อืม
รวมถึงเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการซึ่งหลายเรื่องมันต้องใช้เงิน แล้วบางเรื่องมันต้องบังคับกินยาขมบ้างไง
อืม
ไม่ใช่ป้อนขนมหวานอย่างเดียว
ค่ะ
นะป้อนขนมหวานเพื่อคะแนนนิยมมันได้คะแนนนิยมอยู่แล้วแต่คนที่คิดเพื่อบ้านเมืองจริงมีความสามารถจริง ต้องแสดงเกินป้อนยาขม
อืม
ตัดสินใจได้
ค่ะ
โจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจที่ต้องติดตามยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
แจกเงินหมื่นเนี่ยแน่นอนมีผลในเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แต่จะมีผลลบจากน้ำท่วมมาหักล้าง
ค่ะ
ปลายปีนี้
โอ้ต้องใช้งบฟื้นฟู
เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเงินที่ทำให้เศรษฐกิจภาพรวมขยับขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ต้องดูสถานการณ์น้ำท่วมว่ากระทบเท่าไหร่ด้วย
ค่ะ
แล้วเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศก็ยังต้องรออยู่ตอนนี้
ค่ะ
นะยังไม่จบค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทซึ่งมีเสียมีได้ ก็คือแรงงานได้ค่าจ้างขั้นต่ำสูงขึ้นก็มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยแต่แลกกับต้นทุนผู้ประกอบการเพิ่ม
อืมค่ะ อา
รัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการคลังจะมีมาตรการไปช่วยผู้ประกอบการยังไง เพื่อให้เขา จ่ายค่าแรงขั้นต่ำที่จะเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ยังแข่งต่อได้ในโลกการแข่งขัน
ค่ะ
อันนี้คือโจทย์ที่หนึ่งนะ แล้วก็ถัดไปอีกนะเรื่องของภาคการท่องเที่ยว เรื่องภาคการท่องเที่ยวเมื่อสักครู่ให้ตัวเลขไปแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้ว25 ล้านคน
ค่ะ
3 เดือนสุดท้ายของปีนี้จะมีมาตรการอะไรมาขับเคลื่อนนอกจากหวังนักท่องเที่ยวต่างชาติไทยเที่ยวไทยโดยเฉพาะหลังน้ำลดอ่ะ
อืม
นี่คือโอกาสสำคัญจะมีเราเที่ยวด้วยกันไหม
ค่ะ อา
จะมีคนละครึ่งไหม
กระตุ้นความอยากใช้เงินเที่ยว
สำหรับคนที่ยังพอมีกำลังซื้อไง
ค่ะ
แต่กระตุ้นให้เขาออกไปเที่ยวกระตุ้นให้เขาใช้เงินใช้กับใครใช้กับร้านค้ารายเล็กรายน้อย
อืม อืม
ที่มีถุงเงิน คนละครึ่งอ่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกเหมือนกันคนละกลุ่มนะกลุ่มผู้เปราะบางยินดีกับพี่น้องประชาชนด้วยท่านได้ไปแล้ว
ค่ะ ใช้ทำมาหากินต่อ
แต่กลุ่มที่เหลือทีนี้
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่ นับวันจะล้มหายตายจากไปเนี่ย
อืม
นะ จะไปช่วยเขายังไงอย่างคนละครึ่งนะมันเคยช่วยได้
ค่ะ
นะแล้วการท่องเที่ยวข่าวดีก็คือ นักท่องเที่ยวจีนสนใจมาไทยมากปีนี้มากกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะแต่เราจะเก็บเกี่ยวได้มากขนาดไหน
อืม
แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเรื่องค่าเงินบาททีนี้
อืม
ค่าเงินบาทแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยแข็งมาแล้ว 3.6 หรือ 3.8%
ค่ะ
นะแต่ว่ามาเลเซียแข็งกว่าเรานะ
ค่ะ
ตรงนี้มันจะมีผลกระทบต่อการส่งออกอย่างไร ใน3 เดือนที่เหลืออยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อาจกระทบกับการท่องเที่ยวไทยด้วยนะเพราะว่าค่าเงินบาทแข็งเนี่ย มันจะทำให้ต่างชาติ
เขาใช้
ที่เขาจะมาเที่ยวไทยเนี่ยเขาต้องใช้เงินเยอะขึ้น
อา เขาใช้เงินของเขามาแลกเงินบาท
เหมือนกับการมาเที่ยวไทยแพงขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐาน มันกระทบกับการส่งออกค่าเงินบาท
อืม
กระทบกับการท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเที่ยวไทย
ค่ะ
แต่ข้อดีคือ เราซื้อน้ำมันต่างประเทศเนี่ยในราคาน้อยลง
อา
เราไปใช้หนี้ต่างประเทศใช้เงินบาทน้อยลง
ประเภทนำเข้ามาน่ะจะได้เปรียบ
ซื้อเครื่องจักรเข้ามาก็เอาเข้ามาช่วงนี้ซื้อเครื่องจักรเข้ามาเนี่ยก็จะใช้เงินบาทน้อยลง
เออ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ต้องเก็บเกี่ยวให้ได้
ค่ะ
นะแล้วถัดไปโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐอ่ะ ท่านต้องไปเร่งขับเคลื่อน
อืม
รถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูง กรุงเทพโคราชโคราชหนองคาย
ค่ะ
นะรถไฟความเร็วสูง3สนามบินนะไปถึงไหนแล้วเรื่องแก้สัญญา
เออ
เมืองการบินมันถึงจะเกิดได้
ค่ะ
นะโครงการรถไฟฟ้าสายต่างๆโครงการถนนหนทาง
เออตรงมักกะสันอีกไงใช่ไหมเออ
ต้องเร่งเบิกจ่ายเงินออกไปไง
ค่ะ
ที่เซ็นสัญญาไว้แล้วก็มีไง
อืม
แต่ยังช้าอย่างเงี้ยนี่คืองานในความรับผิดชอบของรัฐบาลทั้งนั้น ไม่เกี่ยวกับหน่วยงานอื่นเลยท่านต้องไปขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นโจทย์ทางเศรษฐกิจยังเหลืออยู่เพียบ แจกเงินหมื่น ไม่ใช่ยาวิเศษหรือแก้วสารพัดนึก มันยังต้องทำอย่างอื่นต่อไปอีกเห็นไหมฮะแล้วก็นอกจากนี้ กรณีของแบงก์ชาติ
อืม
นะ ถ้าเกิดลดดอกเบี้ยนโยบาย จะกระตุ้นการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจจริงไหมจริงครับ
อืม
เพราะดอกเบี้ยต่ำลงนักลงทุนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยต้นทุนในการกู้เงินมาลงทุนต่ำลง
ค่ะ อืม ค่ะ
โอกาสที่จะคุ้มก็สูงขึ้น แต่มันก็มีปัจจัยอื่นเช่นนะเมื่อรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจภาคกำลังซื้อแล้วมันก็อาจจะทำให้เฮ้ย
อืม
มันมีโอกาสประสบความสำเร็จในการลงทุนสูง
อืม
แล้วยิ่งถ้าต้นทุนการกู้ต่ำลงมันก็อาจจะเกิดการลงทุน
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันจะหลายปัจจัยประกอบกันไงแล้วก็ล่าสุดเมื่อเฟดลดดอกเบี้ยมาแรงด้วย
ค่ะ
หลายประเทศก็เริ่มลดดอกเบี้ยไทยเรายังไม่ลด ก็มีโอกาสที่จะลด นะแล้วยิ่งเงินบาทแข็งแบบนี้นะ
ค่ะ
คำว่าเงินบาทแข็งนี่ก็คือเงินมันไหลเข้ามาเงินไหลเข้ามาเพราะว่าดอกเบี้ยไทยเราก็สูง เมื่อเทียบกับส่วนต่างเดิมอ่ะเพราะต่างชาติลดเราไม่ลด
อา
มันก็จะไหลเข้ามา ตรงนี้ถ้าจะช่วยได้ก็คือลดดอกเบี้ยช่วยได้ตอนนี้มีความชอบธรรมที่จะลดดอกเบี้ย นะเหมือนที่รัฐบาลพูดทีนี้ขึ้นอยู่กับกนง.
ค่ะ อืม
จะทำยังไงแต่สำคัญคือกนง.ก็จะต้องรักษาความเป็นอิสระ ไม่ใช่ว่าลดตามคำสั่งของรัฐบาลแต่ลดเพราะว่าพิจารณาว่าเหมาะสมไม่เช่นนั้นจะเป็นการส่งสัญญาณผิดๆต่อต่างประเทศ
ค่ะ
อันนี้ทั้งหมดต้องทำงานร่วมกันไม่ใช่จะไปตีเมืองขึ้นแบงก์ชาติ ต้องทำงานร่วมกันอย่างจริงใจ ซึ่งรัฐมนตรีคลังนะก็จะไปพูดคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติสัปดาห์หน้า
ค่ะ
อันนี้หวังว่าท่านจะทำงานร่วมกันนะ แล้วก็อยากจะฝากความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ที่เคยเตือนโครงการนี้เอาไว้โครงการเติมเงินหมื่นฮะ ไม่มีใครเสกเงินได้ ไม่มีเงินที่งอกจากต้นไม้ ไม่มีเงินที่ลอยมาจากฟ้า ไม่ว่าจะแอบซ่อนมาในรูปแบบใดก็ตามสุดท้ายแล้วประชาชนจะต้องจ่ายคืนเสมอไม่ว่าจะเป็นลักษณะจ่ายภาษีเพิ่มหรือราคาสินค้าทั่วไปแพงขึ้นเพราะเงินเฟ้อเนื่องจากเพิ่มปริมาณเงิน อย่าลืมว่าเรายังมีภาระ หนี้สินของภาครัฐที่ต้องชำระหลายเรื่อง
ค่ะ
นะอย่างภาระหนี้จำนำข้าว
เออ
นะพอเปลี่ยนจากรัฐบาล มาเป็นรัฐบาลเศรษฐายังมีหนี้เหลืออยู่ประมาณ 200,000 กว่าล้านนะ
ยังต้องทยอยใช้หนี้ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดตัวเลขส่งออกเดือนสิงหานะดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บวก 7% นะ
ขยายตัวต่อเนื่องค่ะ ปัจจัยก็จากสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมค่ะ
แต่ ค่าเงินบาทแข็งเนี่ย
อืม
มันจะกระทบช่วงปลายปีทีนี้อันนี้ตัวเลขเดือนสิงหาไง
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะทุกอย่างมันจะเกี่ยวข้องกันนะ สิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่ออย่างที่เราเห็นนะเมื่อวานนี้ รัฐมนตรีพาณิชย์นะ
ค่ะคุณพิชัยนริพพันธ์ค่ะ
นี่ที่ได้มีการจัดขายของนะ
นำอินฟลูนะคะไลฟ์ขายสินค้าไทยไปทั่วโลกค่ะ
อันเนี้ยก็ต้องเร่งขับเคลื่อนอย่างเงี้ยดี
อืม
นะเพราะว่าไม่ใช่แจกเงินเป็นยาวิเศษไง
ค่ะ
แล้วการขับเคลื่อนขายของออกไปทั่วโลกคือตลาดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันคือโอกาสของคนไทยด้วย
อืม
จริงๆเนี่ยถ้าจะมีเงินสักก้อนหนึ่งไปสนับสนุนให้พ่อค้าแม่ขายไทย
ค่ะ
นะในการหาเทคนิคในการขายของอย่างเงี้ย นะเหมือนกับ up skill re skill ด้านเนี้ย
ค่ะ
จะเป็นประโยชน์มากมากกว่าการแจกข้าวอีกนะ
เออ
นี่อันนี้คือกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ